หนึ่งขนาดนี้
เนี่ยทำไมเราต้องตามกระแสด้วยอะ ขอเหตุผลหน่อยทำไมเราต้องตามเทรนด์ ใจเราชอบไหม
ชอบชอบสี
ชอบสีส้มจริงๆเหรอ
ชอบ
อะดีๆ
เป็นคนชอบสีแป๊ด
ถ้าเกิดว่ามันไม่ตามเทรนด์อะจะชอบไหมสี
ชอบ
อะเหรอ ชัวร์
มันเป็นสีที่แบบฉันเป็นคนชอบใช่ไหมสีฉูดฉาดอยู่แล้วสีชมพูสี
แล้วเครื่องเก่าสีอะไร สีดำค่ะ
ก็ถ้าเกิดดำคือดำไปเลย
อ่ะแล้วทำไมไม่ใช้ดำอ่ะ
มันมีเหรอแม่มันก็บอกคืออื่นนะ
เห็นไหม
ชอบคือชอบก็คือ
ตามเทรนด์อะ <laughs> อ่ะถูกปะ
อ่ะก็เหมือนเธอเล่น
เล่นอะไร
แอปสีดำสมมติแอป
อ่ะสีม่วงอย่างเงี้ยเหรอ
ไอ แอปไอจีสมมติ
อันนั้นเล่นมาตั้งนานแล้ว
ทำไมต้องมาเล่นอ่ะ
พอเล่นมาตั้งแต่เด็กแล้วไงเอาเล่นก่อนแอปนี้อีกนะ
เอาเหรอ
เออ
แล้วทำไมแอปที่เล่นอ่ะเพราะอะไร
แอปนี้เล่นเพราะว่าโควิดไม่มีอะไรทำก็เลยเต้น
เออชนะซะ ชนะซะเบสเออชนะซะเอาชนะซะเจ้า
ไม่ก็แค่อยากรู้ว่าทำไม
เจ้าชนะ
คือเราก็ต้องเอาที่เราชอบเรา happy เออโอเคแหละ มีมันก็น่ารักมันก็ชอบแหละแต่ว่าแบบ
ก็เธอยังกรีดไงอ้านั่นคือเธอชอบมาก
อ่ะก็กรี๊ดก็ดีใจไงที่เพื่อนซื้อให้แต่ว่าแบบทำไมเราจะต้องแบบออกมาปุ๊บคนถ่ายเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วเราก็ไปซื้ออย่างเงี้ย
เออ อืมมันเป็นของนิยมของสังคมวัตถุนิยมที่
เออ วัตถุนิยม
คนอย่างเธอมันก็มันควรจะมีอยู่แล้ว อันนี้คุณแม่ก็จะได้ไปใช้ต่อ
คนเรามันไม่ได้วัดกันที่ของอยู่แล้วไง
<laughs> ก็รู้ว่าเป็นวัดกันที่ของ อ่ะโอเค คือ วันนี้คุณต้องการคำตอบที่คือ ไม่หรอก อยากให้คืออยากให้ไม่มีคำว่าอะไรทั้งสิ้นจบ
เออ
เพราะอ้อเขาเหมาะสมกับสีส้มแล้วถ้าเป็นสีอื่นเนี่ยบอกเลยมันไม่เด่น แล้วจะให้แล้วไม่เด่นเราก็อยากเอาของให้มันเด่นๆเอาให้เออเอาให้พงให้เพื่อนนะสินะ
สมมติ iPhone 17 ออกมา มันไม่มีสีส้ม แต่สมมติเป็นสีที่เธอไม่ชอบ สีเขียวไงอะ เธอจะซื้อไหม
ก็ต้องซื้อมันของใหม่
ก็วัตถุนิยม เห็นป่ะวัตถุนิยม
ของใหม่ก็
เห็นป่ะวัตถุนิยม
ต้องมี โอ้
ให้อะไรวะอ่านไม่ทันเลยเนี่ย เพื่อนซื้อโทรศัพท์ให้ อะไรอ่านไม่ทันเนี่ย ทุกคนต้องพิมพ์สั้นๆนะ พิมพ์ยาวมาอ่านไม่ทัน
ชอบเวลาที่อยู่ด้วยกัน
ขอดูหน้าจอ
อายุเท่าอายุ